สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามให้กับผู้ติดตามนะครับ ได้สอบถามเข้าไปทางช่อง YouTube นะครับ ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับว่า อยากได้แนวทาง เกมที่เล่นกับสุดริมขวานะครับ ส่วน สุดริมขวาผมก็ได้ ย้อนคำถามไป เมื่อสองวันก่อนนะครับว่าสุดริมขวานี่ วันสองวันก่อนก็คือว่าสุดริมขวานี่เป็นเดินหน้าหรือว่าเออเป็นเดินก่อนหรือว่าเดินหลังนะครับ แต่ก็ ไม่ได้รับคำตอบกลับมานะครับ ว่าเป็นเดินก่อนหรือว่าเดินหลัง แต่ก็ มานั่งคิดวิเคราะห์ดูก็คิดว่าน่าจะเป็น แต้มเดินหลังนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะนิยมนะครับ ก็เลย มาอย่างนี้นะครับ บางคนก็ไปอย่างนี้นะเขาเพื่อให้เขาหลบเนาะโอเค ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็มันน่า ตามวิเคราะห์แล้วก็น่าจะมีทั้งเดินก่อนและเดินหลังได้เนาะสมมติว่าเขาเดินมาอย่างนี้ปุ๊บ เรามาอย่างนี้แล้วเราขึ้นไปอย่างนี้มันก็มีทั้งเดินก่อนเดินหลังเนาะพูดถึงว่าเนี่ยสุดริมขวานี่ ก็เลย อยากจะบอกนะครับสำหรับผู้ที่ส่งคำถามเข้ามา ถ้าเกิดว่าผมผมได้ย้อนคำถามไป เพื่อขอรายละเอียดก็ขอให้อ่านข้อความด้วยนะครับ แล้วก็ จะได้ตอบกลับมาจะได้ รายละเอียดลึกเข้าไปว่าต้องการ เดินแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ครอบขอเป็นแต้มมาตรฐานพบกับสุดริมขวาเดินหลังแล้วกันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นแต้มนี้มากกว่านะครับอันนี้คือ เป็นการวิเคราะห์เองนะครับโอเค เข้ามาถึงตรงนี้เขาก็มาอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ถึงตรงนี้ให้เราเดิน ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดเลยนะครับยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ด ซึ่งบังคับให้เขามีตัวเลือกอยู่ทางเดียวก็คือต้องต่อ ต่อกลับมากินกลับมาตรงหมายเลขสิบเจ็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับเขาก็แปดมาสิบเอ็ดนะเป็นแต้มที่รับ โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับยี่สิบสี่ไปสิบเก้าเราจะออกแนวเหมือนอีโต้นะครับอีโต้เดินก่อน อทีนี้ หลังจากนี้ก็จะมีแยกต่างๆเกิดขึ้นนะครับจะเริ่มต้นด้วย สิบเอ็ดมาสิบห้าก่อนก็คือเขาพังทลายตัวนี้ลงมานะครับ โอเคนะครับ สำหรับผู้ที่ ชมในช่อง TikTok ก็ยัง แนะนำอยู่เช่นเดิมนะครับก็คือให้ไปติดตามชม ในช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ในเรื่องความจำกัดของเวลาเนาะอาจจะไม่ได้ชมจบเหมือนคนที่ดูติดตามใน YouTube นะครับก็ให้เข้าไปชมอีกทีหนึ่งนะครับโอเค เพราะว่าแต่ละชุดของผมนี่ก็อยู่ประมาณ สิบกว่านาทีหรือยี่สิบนาทีอยู่แล้วนะครับโอเค สามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับเขาขึ้นมา แปดมาสิบเอ็ด อ่าแปดมาสิบเอ็ดปุ๊บยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่นะครับ สองมาหก ตรงนี้จะมีหลายแยกมากนะครับหลังจากเราเดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่เอาเป็นสองมาหกก่อนยี่สิบสี่ไปสิบเก้านะครับ หกมาสิบ สิบแปด สิบห้านะครับโยนมาอย่างนี้ แล้วก็หกไปยี่สิบสอง เขาก็กินกินไหนก็ได้นะครับกิน สิบเจ็ดมายี่สิบหกนี่แหละง่ายดีแล้วก็เอา อ่าสามสิบกินไปตกหมายเลขเจ็ดนะครับ กินให้ม้วนมานี่นะครับไปตกหมายเลขสิบ เราก็เดินสิบเก้าไปสิบหกเราเอาความได้เปรียบถึงฮอตเร็วกว่าเขาก็สิบมาสิบห้านะครับ สิบมาสิบห้าถึงแม้จะมานี่ก็ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บถ้าลงมานี่ก็โดนขังอยู่ดีนะครับก็ถึงแม้คุณไม่มาผมก็ดึงสายยาวก็แพ้อยู่ดี นะครับแต่สมมติว่าเขาสิบมาสิบห้าแล้วกัน แล้วก็ไปสิบเอ็ดเขาสิบห้ามาสิบเก้า ทีนี้เราก็สามเอ็ดไปยี่สิบเจ็ดขวางไว้นะครับ หรือถ้าเขาเข้ามาทางนี้เราก็ไปนี่นะครับ ก็ดักนี่ได้เลยนี่นะครับ ที่ถ้า เขามานี่เราก็มาดักนี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ทันอยู่แล้วปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่ก็จะชนะไปเนาะ ทีนี้ ย้อนมาดูตรงจังหวะที่เราเดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ อ่า นะครับเราเดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ เมื่อกี้เดินสองมาหกทีนี้เขาเดินสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดเข้ามุมเราจะทำยังไง เราก็ขึ้นไปอีกยี่สิบสี่ไปสิบเก้า หนึ่งมาหกต้านเข้ามานะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับ หกมาสิบ สามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับ สามเอ็ด ยี่สิบหก สามมาแปด สิบแปด สิบสี่ต่อออกไปนะครับกินไปตกหมายเลขสิบสาม สองมาหกขวางไว้นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม แปดสิบสองนะครับ ยี่สิบสาม สิบแปด สิบเอ็ด สิบหก หนีนะครับ เห็นละนะครับตัวนี้จะเสียฟรีนะครับ ทีนี้เขาก็เดินสิบหก สิบเก้านะครับเราก็สิบแปด สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสามนะครับ สิบสี่ไปเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดกินไปเข้าฮอตนะครับ ยี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ด ทีนี้เราก็เดินสิบห้าไปสิบนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบ สามเอ็ดมายี่สิบ สิบไปเจ็ดตัวนี้มานี่ตัวนี้มานี่ออกไม่ได้จะโดนกินก็ต้องออกมานี่ พอออกมาก็โดนสองนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เหมือนเดิมทีนี้สิบเอ็ด สิบหกนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเข้ากินเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบเข้ากินทีนี้ เขาก็เดิน ถ้าเขาเดินหนีเนี่ยเขาโดนสองเนาะอันนี้ก็จะอธิบายนะครับถ้าเขาเดินหนีเขาก็จะโดนสองนี่ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่เลย ทีนี้เพราะเขาก็จำเป็นจะต้องต่อต่อมาก่อนกินสามมาสิบหกตัวนี้นะครับ อ่า ต่อเสร็จพอ กินกลับมา เจ็ดมาสิบหกไม่ใช่สามมาสิบหกโทษทีนะครับทีนี้เราเดินสิบแปดไปสิบห้านะครับถ้ามานี่ก็จะโดนสองเนาะเบี่ยงอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาเลยต้องโดนเดินสิบหกไปยี่สิบ แล้วก็ลองรับตัวนี้ สองมาเจ็ดขวางทางเรานะครับขวางทางเราปุ๊บเราก็ยี่สิบหกไปยี่สิบสอง กินไปอย่างนี้นะครับ หนึ่งมาหกนะครับ ยี่สิบสามสิบเก้า หกมาเก้าสิบเก้าสิบหกนะครับ มานี่ไม่ได้เพราะจะโดนบีบกินฟรีก็ต้องมาสิบสาม สิบห้าสิบเอ็ดเจ็ดมาสิบนะครับ สิบเอ็ดไปแปด สิบเอ็ดไปแปดสิบสามสิบเจ็ด แปดไปสี่แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราจะดึงสายยาวได้เลยเราแทบไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็มาบังคับตัวนี้เฉยๆนะครับบินไปเดินมาก็ อยู่ในให้มันหยุดหมุนนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะชนะไป ทีนี้เรามาดูแยกอื่นๆบ้างนะครับ สำหรับตัวสุดริมขวาหลังจากที่เรา เข้ากินเนาะเขาก็ต่อปุ๊บ สิบมาสิบเจ็ดนะครับทีนี้ สิบมาสิบเจ็ดเสร็จปุ๊บ เราก็เดินยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับ แปดมาสิบเอ็ดยี่สิบสี่สิบเก้า อ่ะทีนี้ ไม่ต่อ ไม่ต่อละสมมุติว่าเขาไม่ต่อเขาเดินสี่มาแปดตามมาเป็นระบบ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามเป็นอีโต้เลยทีนี้นะครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม เจ็ดมาสิบนะครับ สามสองไปยี่สิบเจ็ดคล้ายๆกับเป็น ทรงนี้จะเป็นเหมือน ซีอุยเนาะโอเค สามสองไปยี่สิบเจ็ด สองมาเจ็ดนะครับ สองมาเจ็ดทีนี้เราเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสองต่อไว้นะครับ ต่อบังคับหมากไว้ แปดสิบสอง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ปุ๊บ สิบสิบห้าเป็นร่มนะครับร่ม หนึ่งมาหกสามมาแปด อ่ากินตกมานี่มาหมายเลขยี่สิบแปดเลยทีเดียวนะครับ มาถึงยี่สิบแปด ยี่สิบสามสิบเก้านะครับ ยี่สิบแปดมาสามสองสิบเก้าสิบหก แปดมาสิบสอง สิบหกสิบเอ็ดนะครับ สิบหกสิบเอ็ดสิบสองสิบหก สิบเอ็ดไปเจ็ดนะครับสิบเอ็ดไปเจ็ด สิบหกสิบเก้าเขาก็จะมาเข้าฮอตได้สองตัวเจ็ดไปสามนะครับ สิบเก้ามายี่สิบสามเตรียมต่อสองเราแล้ว ยี่สิบสองไปสิบแปดนะครับยี่สิบสองไปสิบแปดถ้าออกมานี่ก็โดนต่อสอง ยี่สิบสองไปสิบแปด อ่าทีนี้ทำไงต่อ เขาก็เดินยี่สิบสามมายี่สิบเจ็ด เพื่อที่จะมาเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งเราก็เดินสามสิบไปยี่สิบหกนะครับ เขาก็ยี่สิบเจ็ด ถ้ามานี่ก็โดนต่อสองอยู่ดีเขาก็ต้อง บังคับให้เขามาเข้าฮอตนี้เขาก็มานี่นะครับ สมมติว่าเขากินนี่เราก็กินมานี่อันนี้เราก็ชนะอยู่แล้วเนาะนะครับชนะไป แต่ถ้าเขากินมานี่เราก็กินมานี่เขากินมานี่เราก็กินมานี่เราก็ชนะนะครับแต่ผมจะไม่กินนะครับเดี๋ยวเกมมันหยุดนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะชนะไปนะครับสำหรับแยกนี้ โอเคย้อนมานิดหนึ่งตั้งแต่ที่แรกเลย โอเคต่อเนาะปึ๊บ สิบมาสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดยี่สิบสี่แปดสิบเอ็ดยี่สิบสี่สิบเก้า สี่มาแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับเจ็ดมาสิบ สามสองยี่สิบเจ็ดสองมาเจ็ดเช่นเดิมนะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสองต่อไว้อ่า ต่อไปทีนี้แปดมาสิบสองนะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ สิบมาสิบห้าก็ร่มอีกทีหนึ่งนะครับร่มไป หนึ่งมาหกนะครับ สามมาแปด กินมาตกมาเลขยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสามสิบเก้า ทีนี้สมมติว่ายี่สิบสามมาสิบเก้าแล้วเขาแปดมาสิบเอ็ด ทำไงดี ยี่สิบสองมาสิบแปด ยี่สิบสองมาสิบแปดเขาก็ไม่มีตัวเดินแล้วเนาะเขาก็จะเป็นต้องต้องเข้าฮอตเพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนเดินให้กินเฉยๆนะครับก็เลยต้องเดินเข้าฮอตเพราะเดินเข้าฮอตก็คนละตัว อันนี้ก็ชนะเลยอันนี้ชนะเร็วนะครับโอเค ก็อาจจะอธิบายปลายกระดานเพิ่มเติมเฉยๆนะครับสำหรับช็อตนี้ ย้อนมานะครับ รับต่อรับต่อปุ๊บ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ แปดสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้า สี่มาแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับ เจ็ดมาสิบ สามสองไปยี่สิบเจ็ด สองมาเจ็ดนะ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับกินมา กินไปตกหมายเลขยี่สิบสองเหมือนเดิม แปดสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่อ่าทีนี้ไม่ร่ม หนึ่งมาห้าทีนี้ หนึ่งมาห้าแล้วก็ออกปีกไปเลย ห้ามาเก้านะครับ อ่า ห้ามาเก้าก็สามสิบยี่สิบห้านะครับ สิบสิบสี่ จังหวะนี้จะมีอยู่สองตัวคือสิบ สิบสี่กับสิบ สิบห้านะครับเอาเป็นสิบ สิบสี่ก่อน สิบมาสิบสี่เราเดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เจ็ดมาสิบ ยี่สิบ สิบหกอย่างนี้นะครับยื่นให้กิน เราเดินสิบแปด สิบห้า ตัวนี้ตายฟรีแล้วเขาก็ต้องลงมาเข้าฮอตนะครับก็ลงมายี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ด หกไปหนึ่งนะครับ เข้านี่ไม่ได้เพราะจะโดนต่อสองก็ยี่สิบเจ็ดเป็นสามสองนะครับยี่สิบเจ็ด สามสองแล้วก็ เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดให้เขากินนี่ เรากินไปตกหมายเลขสิบนะครับ สิบแปดมายี่สิบเก้าขวางเส้นกลางไว้ ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับ เก้าสิบสี่ สิบเจ็ด สิบสี่ เก้า เก้าสิบสามโทษทีนะครับเออโอเคเดี๋ยวนะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่สินะครับเก้า เก้าสิบสี่ สิบเจ็ด สิบสามโอเคโทษทีนะครับ จังหวะอันนี้มันนี่ไป โอเคทีนี้ สิบเจ็ด สิบสามเสร็จแล้วเขาเดินสิบสี่มาสิบแปดเราเราต่อสองไม่ได้นะครับเราต่อสองนี้ไม่ได้ ต่อสองนี้ไม่ได้เพราะว่ามันติดฮอตตัวนี้นะครับ อ่า ติดฮอตตัวนี้ ทีนี้เราเดินสิบเก้าไปสิบห้า สิบเก้าไปสิบห้าทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาเขาเปิดกินเนี่ยเขาเขาจะโดนสองหลัง เดี๋ยวนะสมมติเปิดกินปุ๊บเราจะไปอย่างนี้นะครับเราก็จะเหวี่ยงนี้ อ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะ โดนสองหลังคุ้มไหมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสมมติว่าเขาเปิดกินเนาะ เขาเปิดกินอ๋อเราไม่ต้องโดนสองหลังหรอกอย่างนี้เลย กินอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าเขามาจับนี่เราก็มานี่โอเคตัวนี้ตัวนี้คุ้มกว่านะครับทีนี้ ทำให้เขาเสียเปรียบ เพราะว่า เรามานี่เขาถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็จะไปนี่นะครับ มานี่ปุ๊บก็อันนี้ตายฟรีไม่ได้อีกเลย เขาไม่มานี่แล้วเรามานี่ปุ๊บเราก็ขวางทางนี้ฮอตตัวนี้ก็เตรียมตัวตายอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ โอเคอันนี้เป็นกรณีเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนาะ เริ่มจาก เข้ากินปุ๊บยี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ายี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดก่อน ทีนี้เราก็ หกไปหนึ่งอ่า พอเราเดิน หกไปหนึ่งปุ๊บเขายี่สิบเจ็ดมาสามสองเขาเข้ากินสองเนาะกินสามสองทีนี้เราเดิน ยี่สิบสองไปสิบเจ็ด เพื่อกินมานี่เพื่อกินมานี่โอเคทีนี้เขาดึงยาวมานี่ แล้วเราไปนี่แล้วเขาก็เก้ามาสิบสี่แล้วเราสิบเจ็ดไปสิบสามนะครับอ่าโอเค สิบเจ็ดสิบสามทีนี้เขาเดินสิบสี่มาสิบแปดผมกำลังพูดถึงว่าเขาต่อสองเราต่อสองไม่ได้นะครับ สี่มาสิบแปดเราก็เดินสิบเก้าไปสิบห้าทีนี้เมื่อกี้เขาเป็นจังหวะเขาเปิดกิน อ่าแล้วก็จะมีกรณีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเขาเดิน สิบแปดมายี่สิบสองเราทำไงสิบแปดมายี่สิบสองเราก็เดิน สิบไปหกไปเข้ากินอ่าไปเข้าฮอตนะครับ ถ้ามานี่ไม่ได้จะแพ้เพราะว่าเราจะไปนี่ แล้วเราจะได้กินสองนะครับเราเขาเขาแยกตัวออกไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องยี่สิบสองมายี่สิบห้า พอยี่สิบสองมายี่สิบห้าเราก็เดินหกไปสอง ทีนี้ก็จำเป็นต้องเข้าแล้วแหละเพราะมันมีตัวเดินยี่สิบห้ามาสามสิบนะครับ ยี่สิบห้ามาสามสิบเราก็เดิน อ่า ยี่สิบห้ามาสามสิบเราเดิน สิบสามไปเก้านะครับเขาก็กินมา กินมากินมาเรากินมาโอเค กินวนไปวนมามันตกมาเลขยี่สิบสี่ ทีนี้เรามันเหลือเท่ากันแต่ว่า ฮอตเราอยู่เบี้ยเราตัวนี้เราอยู่สูงกว่านะครับ เขาเดินสามมาเจ็ดเพื่อที่จะขยับเบี้ย เราเก้าไปห้าเนี่ยจะถึงฮอตอยู่แล้วนะครับเขาเสียเปรียบเต็มๆนะครับ เจ็ดมาสิบเอ็ด เจ็ดมาสิบเอ็ดห้ามาหนึ่ง ห้ามาหนึ่ง ทำไงจะหลบได้สามสิบมายี่สิบเอ็ด สามสิบมายี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ไปยี่สิบ แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าเขาสลับมาข้ามฮอตไม่ได้เพราะเขาจะตาย มานี่ก็โดนก็เลยต้องอุดพออุดก็โดนสองนะครับอันนี้ก็จะชนะไป โอเคนะครับ ย้อนมาอีกทีหนึ่ง ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับเพื่อความเข้าใจปึ๊บปึ๊บ ก็ไปต่อกินสิบมาสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดมายี่สิบสี่ แปดสิบเอ็ดยี่สิบสี่สิบเก้านะครับสี่มาแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม เจ็ดมาสิบ สามสองมายี่สิบเจ็ด สองมาเจ็ด สองมาเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบสองต่อไว้นะครับ ต่อขึ้นไป แปดสิบสองยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่นะครับ หนึ่งมาห้า หนึ่งมาห้ายี่สิบสี่ยี่สิบนะครับยังอยู่ในช้อยนี้อยู่นะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบ ห้ามาเก้าสามสิบยี่สิบห้าเมื่อกี้นี้สิบสิบสี่ ทีนี้สิบสิบห้า กินมาตกมาเลขสิบสี่แบบนี้นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด สามมาเจ็ด สามมาเจ็ดปุ๊บยี่สิบสองสิบเจ็ดบังคับกินสองอุด นะครับเขาอุดเขาไม่ให้กินสองอยู่แล้ว เราก็สิบเจ็ดสิบสามเขาก็กินคนละตัวไปนะครับเขากินมาตกหมายเลขยี่สิบสอง หกไปหนึ่งวิ่งเส้นยาวนะครับยี่สิบสองยี่สิบห้า ยี่สิบสองยี่สิบห้าปุ๊บยี่สิบสามสิบเก้านะครับ เข้ากินไม่ได้เพราะว่าเข้ากินนี้ปุ๊บเราจะกินสองด้วย อ่าอันนี้เขาจะแพ้เนาะเขาก็เลยจำเป็นต้อง ต้องเข้ายี่สิบห้ามายี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็ดึงหนึ่งมาห้าอยู่ดีเพราะว่าเพราะว่าอะไรเขามาลองต่องี้ไม่ได้เพราะเราจะกินตัวนี้นะครับ เขามาลองต่อไม่ได้เราเข้ายี่หนึ่งมาห้า เขาก็เดิน เดินตัวนี้มาอุด อุดอย่างนี้นะครับยี่สิบเก้ามาสิบแปด เราก็เดินสิบเก้าไปสิบหก อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เดินอย่างนี้ หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็จะชนะไปโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูแยกต่อไปนะครับว่า มีลูกเล่นอะไรที่จะพอมาเล่นได้อีกนะครับมานำเสนอได้ เริ่มย้อนมาที่เดิมนะครับตั้งแต่ตัวต่อเนาะปึ๊บต่อรองต่อปึ๊บนะครับ กินมายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ แปดสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้าทีนี้เดินเจ็ดมาสิบให้เราเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเหมือนเดิมนะครับขึ้นรูปทรงเดิม สาม สอง ยี่สิบเจ็ดทีนี้เขาขึ้นสองมาหกถ้าสองมาหกให้เบี่ยงนี่นะครับ เบี่ยงจังหวะนี้มาตกนี้ปุ๊บบางคนส่วนมากก็จะเข้ากินเนาะถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าจะช้าหน่อยเพราะว่า ตัวนี้จะหนีได้ก็จะมีลูกเล่นอะไรตามมาอีกอาจจะเกมยืดยาวแต่ถ้าอยากให้สั้นก็คือต่อ ต่อเลยนะครับปุ๊บขึ้นมา ตัวนี้เบียดนี่มานี่เบียดนี่มานี่ เขาอาจจะมาล่อเราตรงนี้ก่อนหลอกให้เราเข้ากินแล้วเขาอาจจะหนีมานี่หรือหนีมานี่ก็ได้ค่าฮอตเรา แต่เราไม่ต้องเข้าเราเข้านี่นะครับ เข้ามานี่ปุ๊บก็มาไล่นี่พอไล่นี่หลบปุ๊บก็ดึงสายยาว ก็จบเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้ ระหว่างที่เราเดินยี่สิบสี่ไปสิบเก้าทีนี้เกิดเขาเดินสองมาหกล่ะ สองมาหกให้เราเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามขึ้นรูปทรงเดิมนะครับ หกมาสิบเตรียมเบี่ยงมาอีก ยี่สิบหก ยี่สิบสองต่อไว้นะครับกินสามเอ็ดไปยี่สิบสอง สี่มาแปด สี่มาแปดก็สามสองยี่สิบเจ็ดรูปรูปคล้ายเดิมนะครับคล้ายเดิมเลย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะซ้ำซ้ำแบบอีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ขึ้นไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบทีนี้ถ้าผมจะให้เดินห้ามาเก้าเนี่ยมันก็ซ้ำแบบให้เป็นต่อแล้วกันนะครับต่อเข้าไป กินมาหมายเลขสิบสี่เราก็เบียดไปนี่มานี่ปุ๊บเบียด มานี่ต่อนะครับ ต่อปุ๊บกินเดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสองปุ๊บอุดชนะเลยนะครับตัวนี้ก็จะชนะเร็ว ดูรูปแบบต่อไปนะครับ ลองต่อปุ๊บ เดินยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ แปดสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ สิบเก้าทีนี้เดินสองมาหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับ ทีนี้เดินสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ด เราก็เดินสามสองไปยี่สิบเจ็ดนะครับสี่มาแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสองตั้งมันทรงนี้ไว้ เจ็ดมาสิบ เจ็ดมาสิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะครับ เจ็ด ยี่สิบสี่เขาเดินหกมาเก้าทีนี้ หกมาเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบ แปดสิบสองนะครับสามเอ็ด ยี่สิบหก ถ้าเขามานี่เราก็ต่อนี่สองเลยนะครับ ระบาดที่เราเนี่ยมานี่แต่ถ้าเขาเส้นนี้ปุ๊บแล้วเบียดเรา เบียดแล้วเขากินนี่เราก็ต่อไปนะครับกินยี่สิบสามมาสิบหก เขาสิบ สิบสี่ไม่ให้เราเข้าฮอต ยี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสาม สิบห้า สิบเก้าเราก็กินคนละตัวไปแต่เราเลือกกินนู่นนะครับให้เขาเข้าฮอตก่อน เราก็เก้าไปหกเขาก็ถอยมาหมายเลขยี่สิบสองตัวนี้นะครับ สำเร็จมายี่สิบสองปุ๊บเราก็หกไปสองเข้าไปซะ ทีนี้ตัวนี้หาตัวจับยากแล้วนะครับ จะโดนฆ่าทันทีเลย ทีนี้ก็ต้องมาจับตรงนี้ก่อน สมมุติว่าเขาเข้าไปทางนู้นนะครับ แล้วก็โดนนี่อยู่ดีนะครับ โอเค นี่ก็จะชนะไป อ่า ทีนี้แต่ถ้าเข้ามาทางนี้ล่ะ ทางนี้ก็เลื่อนให้กินนี่ แล้วก็ใส่ให้กินนี่นะครับ นี่ก็จะชนะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ย้อนมา จุดเริ่มต้น ต่อเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่เหมือนเดิม แปดมาสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สิบเก้า ทีนี้เดินหนึ่งมาหกบ้าง หนึ่งมาหกให้เรารีบไปค้ำไว้นะครับ ไม่ให้ตัวนี้มาได้ เพราะมาปุ๊บเราก็จะหลุดเข้าฮอตนะครับ ไปค้ำไว้ เขาก็เดินสี่มาแปด แล้วก็ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แปดมาสิบสอง ยี่สิบสาม สิบแปด เจ็ดมาสิบต่อไว้นะครับ ต่อ ต่อตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็เดินสามสองมายี่สิบแปด ทีนี้เขาเดินสิบ สิบสี่ ตัวนี้จะมีอยู่สองตัว สิบ สิบสี่ สิบ สิบสี่กับหกมาเก้านะครับ จังหวะนี้เอาสิบ สิบสี่ก่อน แต่เขาต่อมานี่ปุ๊บ อ่า เราเดินสิบ สิบสี่ ต่อมานี่ปุ๊บ ทีนี้เราเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับ เดินออกมานี่ สิบเจ็ดมายี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสาม สิบแปด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า สิบห้า สิบเอ็ด สิบหก สิบห้า สิบเอ็ด มาเข้าฮอตปุ๊บ แปดมาสี่ ทีนี้ตัวนี้เข้าไม่ได้ เพราะเข้าแล้วจะตายนะครับ จังหวะที่แปดมาสี่ เขาต้องเดินสิบหกมาสิบเก้า สิบหก สิบเก้า เราก็เดินสี่มาสิบห้า บังคับนะครับ บังคับกิน ถ้าจะกินด้วยก็ไม่ได้อีกแหละ เพราะว่าเราจะกินปุ๊บกลับมาอย่างนี้ กลับไปอย่างนี้ นี่ก็แพ้เราเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยต้องหนี พอหนีเราก็เดิน เดินมานี่นะครับ เขาไม่มีตัวเดิน เขาก็ต้องเดินมานี่ พอเดินมานี่ปุ๊บเราก็เล่นนี่เลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะชนะไป ทีนี้ ย้อนมาจังหวะที่เดินสามสองมายี่สิบแปดเนาะ เดินสามสองมายี่สิบแปด เมื่อกี้ต่อสิบ สิบสี่ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เดินหกมาเก้าบ้าง หกมาเก้าเราก็เดินสิบแปดไปสิบสี่นะครับ แล้วก็เดินมานี่ จะกินนี่หรือจะกินนี่เราใช้หมายเลขสามสิบกินหมดเลย เข้ามานี่ปุ๊บเราก็เข้าฮอต พอเขากินมานี่เราก็ดึงมานี่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะชนะไป อีกสักแยกสองแยกนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทาง โอเค ขอโทษทีไปโดนปุ่มล้างแผ่นนะครับ ต่อปุ๊บขึ้นยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับ แปดมาสิบเอ็ดยี่สิบสี่สิบเก้า หนึ่งมาหกเหมือนเดิมสิบแปดสิบสี่ค้ำไว้ สี่มาแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามแปดสิบสองยี่สิบสามสิบแปด ทีนี้เดินสิบเอ็ดสิบหก เราก็เดินยี่สิบหกไปยี่สิบสองให้เขาเลือกกินนะครับให้เขาเลือกกินก็จะมีกินนี่แล้วก็มีกินนี่ เอากินมานี่ก่อนเราก็กินไปนี่นะครับเขาก็จะต่อไว้ กินสามมากินสามมาหมายเลขสิบนะครับ เราก็เดินสามเอ็ดไปยี่สิบหก สามเอ็ดยี่สิบหกเขาก็ เดินไหนได้ล่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม เดินลงมานี่เราก็ต่อไว้นะครับ พอเขามานี่ปุ๊บเราก็ค้ำเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป ทีนี้ เมื่อกี้กินนี่เนาะทีนี้กินนี่ทีนี้เราก็กินไปอุดไว้นะครับ กินสามสิบไป อุดตัวนี้ไว้นะครับ สิบหกไปยี่สิบ สามสองมายี่สิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดสามเอ็ดยี่สิบหก หกมาสิบต่อไว้อย่างนี้กินสามมาสิบนะครับ ยี่สิบหกยี่สิบสอง สมมติว่าเขามานี่เราก็ไปนี่มานี่ปุ๊บเรามานี่เราก็ต่อนี่ แต่ถ้าเขาไม่มา เขาอุดมานี่เขาก็โดนกินฟรีนะครับอันนี้คือเหลี่ยมตัวนี้จะแพ้เร็วแต่ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่เหมือนเดิม เขาก็จะเส้นแล้วเขาก็จะเบียด เบียดกิน สิบมาสิบห้านะครับ จังหวะนี้เราก็หนีไป เขาก็มานี่ สิบเอ็ดมาสิบหกแล้วก็สิบสองไปแปด สิบห้าสิบเก้านะครับสิบห้าสิบเก้าปุ๊บ ยี่สิบสามมาสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสามนะครับเพื่อเบียดกินฟรีตัวนี้ให้ได้เพราะตัวนี้หนีไม่ออกนะครับ อ่าสิบเก้ายี่สิบสามแล้วก็เดินสิบแปดสิบห้าปุ๊บ เราก็ไปนี่นะครับ เขาก็จะลงมาเข้าฮอตนะครับ มาหมายเลขยี่สิบมายี่สิบสี่ แล้วก็หกไปสองนะครับ หกไปสองเขาเดินเจ็ดสิบเอ็ด พอเจ็ดมาสิบเอ็ดปุ๊บเราก็อืม อย่างนี้ก็ได้นะครับ กินหนึ่ง สอง สามเลยอันนี้เรียบร้อยเลยชนะไปนะครับโอเคนะครับ อาจจะไม่ครบทุกแยกทุกมุมทุกขั้นตอนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็ได้แนวทางคร่าวๆไปนะครับสำหรับ แต้ม มาตรฐานพบกับทางด้านสุดริมขวานะครับ จังหวะออกตัวเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็เข้ากินเลยแค่นั้นเองนะครับ ถามว่าตัวอื่นเดินได้ไหมก็เดินได้เป็นญี่ปุ่มอย่างนี้เป็นนี่ก็เดินได้นะครับเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมเบียดเข้าไปก็จะเป็นเกมอีกแนวหนึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะครับขอบคุณครับ